ตอนนี้สียอดฮิตนะคะกำลังเป็นที่นิยมเลย นั่นก็คือท่านสีแฟดนี่เอง เห็นไหม สีแฟดจะเป็นแบบนี้ มันจะวิบวับวิบวับมากเลยนะคะ เวลาโดนแสงโดนแดดอ่ะ มันจะแบบสวยวิบวับวิบวับวิบวับ เห็นไหมเห็นไหมทุกคน ทุกคนเห็นไหม จะสวยวิบวับมาก นี่ดูเลยค่ะ แบบจะเล่นไฟมากเลยอ่ะ สีแฟดนะคะ เดี๋ยวจะมีสีแฟดเป็นอุณหภูมิมานะ แต่ตอนนี้เอาสีแฟดไปก่อน เดี๋ยวเราจะไปดูกันหลังจากทาเสร็จแล้ว มันจะเป็นยังไงบ้าง จะสวยไหมดูดิ สวยมากค่ะ ขอบอก ใครทานี่รับรองขาวนะคะ ไม่ต้องกลัวเลยคนผิวคล้ำผิวดำผิวสองสี ผิวสีน้ำผึ้งทาได้หมด ผิวสีแทน ขาวแน่นอนค่ะ สวยจริงอะไรจริง จริงๆ วิบวับมาก มันจะมีแบบ shimmer มากกว่า glitter ปกติอ่ะ คือเขาจะมีความเล่นไฟอ่ะ เล่นแสง เล่นสี เล่นไฟได้ดีมากค่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะ